ต้นแม่ที่กำลังอุ้มท้องอยู่พอเราลอกไปปุ๊บลูกๆก็จะแตกกอออกมา การทำให้หอมแตกกอเร็ววิธีง่ายๆเลยครับ แค่เราลอกกาบ เนี่ย ลอกกาบข้างนอกนี้ออกปุ๊บ มันคล้ายๆเป็นต้นแม่ที่กำลังอุ้มท้องอยู่พอเราลอกไปปุ๊บลูกๆก็จะแตกกอออกมามันจะช่วยให้หอมของเรามีการเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเราเอาเก็บไว้อย่างนี้ ลูกๆก็เบียดตัวเองออกมาไม่ได้เพราะว่า กาบเนี้ยมันจะห่อลูกๆเอาไว้แต่ถ้าเราช่วยอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย แบบนี้แบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่ามันจะมีลูกๆข้างในอีกเยอะแยะเลยเนี่ยมันจะทำให้หอมของเราแตกกอได้เร็วมาก และการเจริญเติบโตก็จะเร็วขึ้นมากพอแตกกอมาเป็นลูกๆเป็นต้นๆอย่างนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งลูกๆนี้โตก็จะแตกกอมาเป็นหลาน ทำให้ จาก1ต้นกลายเป็น 5-6 ต้นจาก 5-6 ต้นก็จะได้เป็น 10-20 ต้น ภายในระยะเวลา2 เดือนกว่าแต่ถ้าเราปลูกเพื่อถอนต้นขายเราก็อายุประมาณ1 เดือนขนาดนี้เราก็ถอนต้นขายได้แล้วแต่ถ้าเราปลูกเพื่อ เอาทำพันธุ์ต่อ ก็เก็บไว้ให้ต้นแม่ อุ้มท้องมีลูกเยอะๆก่อนแล้วเราก็ ถอนเอาไปปลูกต่อเราจะได้การแตกกอที่เร็ว